แชร์ไอเดียนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบกำลังหาอาชีพอยู่นะคะ หรือว่าช่องทางการสร้างรายได้นะคะ ก็นี่เลยค่ะเพื่อนๆสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะอย่างเนื้อที่นี่มีทั้งหมดกี่ไร่อะคะพี่
50 ไร่ปลูกแตงโม40แคนตาลูปมือ10 ไร่แตงโมพื้นๆก็อยู่ประมาณ5 ตันต่อไร่เต็มที่ก็4 โล5 โล
แตงโมนะคะ มีไทม์อัพมีโกลเด้นคิงแล้วก็มีไทม์ไลน์
คือที่นี่นะแตงโมหวานฉ่ำจริงๆนะคะเพื่อนๆสุดยอดแค่แช่เย็นนะช้อนตักนี่คือฟินมากหรือว่าบางคนเขาก็จะเอาไปปั่นนะเพื่อนๆเอาไปแช่เย็นก่อนแล้วก็เอาตัวเนื้อมาปั่นเป็นน้ำเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็คือสดชื่นแล้วก็เข้มข้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขายแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆนะมาอยู่ตรงนี้แหน่ยังไม่รู้ยังไม่ได้เห็นภาพกันใช่ไหมเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้นะคะมีสวนแตงโมที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเชื่อว่าใครยังไม่รู้นะคะนั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาชมบรรยากาศกันเลยค่ะนี่ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนแตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่คะ
สวัสดี
พี่คะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะพี่ชื่ออะไรคะพี่คะ
แค่เดียวเดียว
พี่เดี่ยวนะคะหนูจะเรียกว่าพี่เดี่ยวนะตอนนี้พี่เดี่ยวกำลังทำอะไรอยู่อะคะพี่คะ
ครับ จะเก็บแตงโมอยู่เนี่ย
เก็บแตงโมใช่ไหม อันนี้มันคือแตงโมพันธุ์อะไรอะคะพี่
ขับอัพ
โอ้โห ลูกนี่ใหญ่เหมือนกันนะคะพี่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่มากเหรอคะ
หน้าร้อนหน้าร้อนไม่ค่อยโต
อ๋อช่วงนี้คือหน้าร้อนใช่ไหมคะ
หน้าร้อนไม่ค่อยโต
อ๋อ
อายุมันสั้น
อายุมันสั้น อย่างนี้คือเวลาปลูกนี่ใช้เวลาเท่าไหร่อะคะพี่
ตั้งกระวางเม็ดละ60 วัน
60 วันนะคะ ถึงจะเก็บผลผลิตแบบนี้ได้ใช่ไหมคะพี่ โอ้โห นี่ลูกนี้เลย
ถ้าเป็นหน้าร้อนนะถึง ถ้าเป็นหน้าหนาวยืด65 วันถึง70 วันแล้ว
อ๋อ ระยะเวลาก็จะเปลี่ยนไปอีกใช่ไหมคะพี่
เปลี่ยนไปเพราะมันหนาว
นี่ลูกแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวดูพี่เขาเก็บ แล้วอย่างนี้เมื่อกี้ตอนหนูนั่งรถมาเขาบอกว่าอย่างลูกเนี้ยบางทีบางคนเขาไม่รู้ว่า สุกหรือยังใช่ไหมคะพี่
ถ้าเก็บไปแตงก็มันก็สุกแต่มันยังไม่งอม ก็เราค้างไว้ก็คืนสองคืนถึงมันถึงจะงอมมันถึงจะแดงมันถึงจะงอม
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะคะพี่อย่างหนูเนี่ยหนูไม่มีความรู้ตรงนี้เลยค่ะพี่แนะนำหนูหน่อยได้ไหมว่าอย่างสมมติว่าเราเลือกแตงโมเราจะรู้ได้ยังไงอะคะพี่
จะรู้ได้ยังไงมันก็อาศัยความชำนาญความผ่านมือการที่
เพราะหนูสังเกตพี่จะดีดดีด
เนี่ยเสียงเนี่ยเสียงจะโป่ง เสียงจะโป่ง
ขออนุญาตนะคะพี่ดีดอีกทีด้วยค่ะพี่เสียงยังไงนะพี่ อันนี้คือได้ยังคะพี่
ได้
อันนี้คือเสียงโป่งๆนะคะแหมสุดยอดบรรยากาศนี่คือแบบช่วงนี้คือที่มานี่คือช่วงเย็นๆนะคะเพื่อนๆ
ครับผม
บรรยากาศดีมากอย่างเนื้อที่นี่มีทั้งหมดกี่ไร่อะคะพี่
นี่มันก็ประมาณร่วม50 ไร่
50 ไร่ที่ปลูกแตงโมใช่ไหมคะพี่
ปลูกแตงโม40
ปลูกแตงโม40นะคะโอ้โหสุดยอด
แคนตาลูป10 ไร่แคนตาลูปมือ10 ไร่ แล้วข้างในด้วย
เมื่อกี้พี่บอกว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมคะลูกมันเลยโตไม่ค่อยเต็มที่แล้วนี่แปลว่าอากาศแบบไหนถึงจะเหมาะกับแตงโมเขาอะคะ
แตงโมเขาก็อยู่หน้ามกรา
มกรา
กุมภาหน้าครับประมาณนั้นเพราะว่า
กุมภา
อากาศมันได้
อ๋ออากาศมันได้นะคะ
อากาศมันได้
แปลว่างี้คืออากาศได้ในที่นี้เขาก็จะโตแบบเต็มที่ใช่ไหมคะ
โตแบบเต็มที่ลูก 4-5 โลเหมือนกัน
โตแบบเต็มที่แปลว่าลูกก็จะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะพี่
ใหญ่ก
โอ้โห
ว่ามันกินปุ๋ยนานกว่าไง
อ๋อ
ไอ้นี่มันแค่
ลูกใหญ่มาก
ไม่ถึง60 วันที่จะเก็บได้นี่ก็อยู่60 วันเอง
อืม
ถ้าเกิดว่านั่นมันกินปุ๋ย5 วันแล้วมันจะโตกว่า
อ๋อ
พอลูกออกมาแล้วมันเจอร้อนเจออะไรเงี้ยมันไม่ไป
อืมโอ้โหสุดยอดเลยนะ
อากาศมันไม่นั่น
ลูกนี่ขนาดบอกว่ายังโตไม่เต็มที่นะแต่ก็สวยมากๆนี่ถ้าเต็มที่จะสวยขนาดไหน
ไม่เต็มที่อ่ะ ลอง ไหนเต็มที่ก็4 โล5 โล
โอ้
หน้าหนาว
อย่างนั้นเลยเหรอคะ4 โล 5 โลเลยเหรอคะ
ประมาณ
อันนั้นคือเต็มที่ของเขาสุดแล้วใช่ไหมคะ
ทับได้ประมาณ4 โล 5 โล
อืมอย่างเก็บผลผลิตรอบนี้จะได้ประมาณกี่ลูกอะคะ
แตงโมพื้นๆก็อยู่ประมาณ5 ตันต่อไร่
5 ตันต่อไร่แต่เมื่อกี้พี่บอกว่ามีประมาณ40ใช่ไหมคะที่
40
40 ไร่ที่ปลูกแตงโมแล้วคิดดูโหจะขนาดไหน
แล้วแต่ไซส์ถ้า4 โล 3 โล
อ๋อแตงไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
แตงแต่ลูกไม่เท่ากัน
อืมคือราคานี่เราคิดตามขนาดของลูกอะคะพี่
ตามนี่ก็ไซส์มันบอกอยู่ไซส์ละกิโลมันบอกอยู่
อ๋อ
อย่างกิโลละอย่างเงี้ย2 โล 2 โลครึ่งราคาเท่านี้3 โลกว่าราคาเท่านี้4
อืม
โลเท่านี้ราคาเท่านี้คือมันจะแบ่งเป็นน้ำหนักของมันแต่ลูกแต่
อ๋อ อ๋อแบ่งตามน้ำหนักใช่ไหมคะ แล้วส่วนใหญ่เขาซื้อแบบไหนกันนะคะแบบที่เขานิยมเยอะๆอะค่ะ
นิยมกันเยอะๆมันก็มี2ลูกค้าลูกค้าที่เอาไปผ่าขายก็จะเอาลูก4
ค่ะ
โลขึ้น
อืม
ลูกค้าที่ซื้อขายเป็นลูกก็จะเอา ไซส์10 บาทไซส์8 บาทแล้วแต่นะ
อืม
ว่าเขาจะเอาตลาดเขาแบบไหน
อ๋อ
เขามาก็ตลาดแล้วแต่ตลาดเขาเอาแบบไหน
อืม
ลองผ่าดูไหมล่ะ
อ๋อผ่าดูได้ด้วยเหรอคะพี่
ได้ทำไมอะของกับบานเด
โอ้ดีจังพี่ใจดีมาก <laughs> อืมไม่ใหญ่อะค่ะพี่หนูว่าใหญ่นะนี่เดี๋ยวพี่เขากรีดให้ดูขอโทษนะคะพี่ นี่ต้องขอบคุณพี่เขาเลยเนี่ยเราพูดตรงว่าสวนนี้ไม่ได้เข้าง่ายๆนะต้องขอพี่เขาก่อนนะเนี่ยพี่เขาใจดีให้เราได้มาชมสวนกันนะคะ
มีดมันเล็ก
นี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ผ่านี่เลย โอ้โหเพื่อนๆสีนี่คืออย่างนี้คือฉ่ำเลยเนาะพี่เนาะ
ยังไม่ฉ่ำต้องได้ค้าง2 คืนมันจะนั่น
อ๋อจะฉ่ำกว่านี้อีกเหรอคะพี่
มันจะฉ่ำมันจะหวานให้เพราะมันบ่มแดดอยู่มันไม่ได้ค้างคืน
อ๋อ อืมแปลว่านี่ก็คือต้องค้างคืนอีกหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวหยิบผลผลิตขึ้นมา
คือเก็บไปมันยังตึงอยู่
นี่เห็นปะโอ้โหเพื่อนๆสีสวยมาก
ลองชิมดูก่อนก็ได้
พี่ก็ถามว่าชิมไหมจริงๆอ่ะเราซื้อไปชิมก่อนหน้านี้แล้วค่ะเพื่อนๆคือที่นี่เนี่ยเขาแตงโมหวานฉ่ำจริงๆนะคะเพื่อนๆสุดยอดแค่แช่เย็นนะช้อนตักนี่คือฟินมากหรือว่าบางคนเขาก็จะเอาไปปั่นนะเพื่อนๆเอาไปแช่เย็นก่อนแล้วก็เอาตัวเนื้อมาปั่นเป็นน้ำเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็คือสดชื่นแล้วก็เข้มข้นด้วยนะคะพี่คะนอกจากพี่บอกว่ามีแตงโมแล้วมีอะไรนะคะพี่
แคนตาลูป
แคนตาลูปใช่ไหมคะโอ้โห สุดยอด
กินยัง
ยังค่ะพี่อันนี้ยังแตงโมหนูกินแล้วแต่แคนตาลูปหนูยังค่ะ
แคนตาลูปไปดูนู้นนะน้องเก็บอยู่
อยู่โซนนู้นนะคะพี่
ในโซนนู้น
เขากำลังเก็บกันอยู่เลยใช่ไหมคะ
กำลังเก็บกันอยู่นะกองอยู่นะ
โอ้ พี่ขอโทษแล้วอย่างแคนตาลูปกับแตงโมสำหรับพี่มันต่างกันไหมคะหมายถึงแบบเวลาเก็บอะไรเงี้ยค่ะเก็บเกี่ยวต่างกันไหมนานกว่าหรือว่าช้ากว่าอะไรไหมคะ
แคนตาลูป70 วัน
เก็บ10 วัน
ได้ช้ากว่าแคนตาลูป70 วันเก็บแตงโม60 วัน
อ๋อ 70 อ๋อ70อ๋อ
แตงโม60 วัน
อ๋อแปลว่าแคนตาลูปได้ช้ากว่าแตงโมได้ไวกว่าเนาะ อืมโอ้โห
แต่แคนตาลูปมันจะติดดีๆก็ดีกว่าเพราะแคนตาลูปมัน
อืม
มันตันละ20,000 กว่าบาทตรง
ราคาดีกว่าด้วยใช่ไหมคะแคนตาลูปอ๋อ
ราคาดีกว่า อันนี้มันตกแค่ตันละ10,000
อืม
แคนตาลูปไม่ได้ 25,000
แปลนี้ถ้าเลือกระหว่างขายแตงโมกับขายแคนตาลูปแปลว่าแคนตาลูปก็ย่อมดีกว่าใช่ไหมคะราคามันดี
แคนตาลูปราคาดีกว่า
แต่ว่ามันก็จะเสียเวลานิดนึงเพราะว่าระยะเวลาเขานานกว่าหน่อยนึงเนาะ
เออ
อืม
อะไรกันนะ
อันนี้เดี๋ยวหนูลองดูพี่เขาไปก่อนฝึกวิชาก่อนว่าพี่เขาใช้ยังไงเดี๋ยวพี่เขาดีดๆอยู่นะหนูฟังเสียงก่อน
อืม
ก่อนอื่นเลยหูใช่ไหมพี่ต้องยกระดับหูหนู <laughs> มือด้วยใช่ไหมคะอันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะพี่
หูมือ โล ได้
อ่ะเดี๋ยวหนูลองฟังเสียงนี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นไงเพื่อนๆ <laughs> ได้เสียงแล้ว
เนี่ยการดี
อ๋ออันนี้คือเสียงมันจะใสๆใช่ไหมคะพี่
การดีแต่ละครั้งน้ำหนักมือต้องเท่ากันตลอดอ่ะ
โอ้
น้ำหนักมือไม่ได้มันก็เพี้ยน
อ๋อ
วางน้ำหนักมือเรามันความเคยชินของมือเราอ่ะ
อย่างการดีดเนี่ยเราจะทำให้รู้ว่าเขาสุกไม่สุกเพราะตรงนี้เหรอคะ จากเสียงที่มันใสๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
จากเสียงที่มันออกมา
อืมแปลว่างี้ถ้ามันไม่สุกเสียงมันจะไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
มันจะเก้งมันจะแปะมันจะ
แปะแปะอ๋อ
มันจะเก้งเก้ง
หนูว่าอยู่เห็นคนที่เขาแบบมาซื้อแตงโมแบบเขาแบบเชี่ยวชาญแล้วเขาจะไล่ดีดกันนะแบบว่าตอนอย่างตอนหนูซื้อเมื่อวานเนี้ย คือตอนหนูซื้อหนูก็ถามเขาว่าเออหนูอยากได้แบบหวานๆอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลือกลูกให้แล้วก็ไล่ดีดเงี้ยหนูก็งงว่าเขาทำไมเขาต้องดีดอ๋อมันเป็นเทคนิคนี่เอง
ได้ดูเนื้อด้วยได้ดูเนื้อได้ ว่าเรามองไม่เห็นข้างในไง
อืม อ๋อ
เราใช้มือสัมผัสเอา
อืม
ก็เหมือนสุภาษิตที่ว่าตามเห็นก็เอามือขับ
อืม รู้แล้วก็คือต้องใช้ความชำนาญด้วยเนาะพี่เนาะกว่าจะได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ใช้ความชำนาญ
อืม พี่คะไหนๆหนูถามนิดนึงนอกจากแตงโมแล้วหนูสงสัยอันนี้คืออะไรคะพี่ที่เป็นท่อสีฟ้าๆเนี่ย อันนี้คือเกี่ยวกับอะไรอะคะพี่
สายน้ำอะ
สายน้ำ
ระบบน้ำอะ
อ๋อ คือรดน้ำแตงโมเนี่ยแหละใช่ไหมคะพี่
ก็ นี่ไงนี่สายนี่สาย
อ๋อ อืม
น้ำเนี่ย ปล่อยอัดมาตามสายเนี่ยแล้วนั่นเท่าเมนใหญ่นี่สายเล็กเท่าต้น
อ๋อพี่แล้วอย่างขอโทษทำไมเราปลูกแตงโมเราต้องมีอะไรตรงนี้กันด้วยคะผ้าพลาสติกตรงนี้
ระบบน้ำหยดอะ
อ๋อ
ระบบน้ำหยดต้องมีผ้าคลุมถ้ามีผ้าคลุมมันน้ำจะหยดลงไปปิ้งมันจะไม่ชื้น
ไม่ชื้นอ๋อการคุมทำให้ชื้นเหรอคะ
ถ้าการคลุมมันก็ตกกลางคืนน้ำจะขึ้นมา
อ๋อ
มันจะดึงน้ำขึ้นน้ำลงผ้าเนี่ย
อ๋อแปลว่าผ้านี่ก็มีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการปลูกตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ผ้าสำคัญปลูกและกันหญ้าด้วยกันแมลงด้วย
อืมกันหญ้ากันแมลงด้วย
แล้วก็ดึงความชื้นของน้ำขึ้นมาด้วย
โทษทีนะคะไม่ใช่อะไร <laughs> คือคนเด็กเขาอะต้องทำอันนี้อย่างเดียวนี่เขาต้องทำด้วยอธิบายด้วยเจอโอ้โหขอบคุณนะคะพี่หนูได้ความรู้เยอะเลยนะ ในคลิปนี้นะเพื่อนๆคือเราก็จะรู้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับวิธีการปลูกหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะของพวกนี้ก็คือล้วนแล้วคือประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะเนี่ยกว่าจะได้แบบนี้บางทีเราดีดตามที่พี่เขาบอกนะแต่ว่าของพวกนี้คือพี่เขาทำทุกวันนะคะมันก็จะเสถียรนะ
มือไม่เท่ากัน
แต่รู้แล้วที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือใครที่สนใจนะคะแตงโมหวานฉ่ำๆนะคะและราคาดีเขาเรียกว่าราคาถูกมากนะคะเพื่อนๆมารับได้ที่สวนเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เขาเรียกว่าผลผลิตแบบสดใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะเพื่อนๆจะเห็นเลยเนี่ยเราเห็นทุกวิธีขั้นตอนนะตั้งแต่เรานั่งรถแทรกเตอร์เข้ามานะคะเพื่อนๆและนี่นะคะเพื่อนๆ มาดูผลผลิตที่เขาแบบตัดกันแบบสดใหม่อ่ะเพื่อนๆนี่สุดยอดเลยขอบคุณนะคะพี่ สักพักเดินไปเดินมานู่นทะลุมาตรงนู้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่คะพี่ชื่ออะไรคะพี่
จันยาค่ะ
พี่จันยาใช่ไหมคะ
อ่า
คือเรื่องนั้นหนูอะไปดูสวนพี่แล้วแต่หนูยังไม่รู้ว่าแตงโมที่นี่เขามีขายอะไรบ้างอะพี่แนะนำหนูหน่อยได้ไหมว่าที่นี่เขามีขายเกี่ยวอะไรบ้างคะพี่
ได้ได้ แตงโมนะคะมี Time Up มีโกลเด้นคิงแล้วก็มีไทม์ไลน์มีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน
อืม
อย่างถ้าเป็นแม่ค้าเอาถ้ามันแก่งอยู่ได้นานก็จะเป็นไทม์อัพมันจะแก่งกว่าหน่อย
อ๋ออยู่ได้นานหน่อยเนาะ
แล้วก็มีกินนารีตัวกินนารีตัวนี้เปลือก
อันนี้คือข้างหน้าที่อยู่ในเข่งนี้ใช่ไหมคะกินนารี
ใช่ใช่จะเป็นกินนารีตัวลูกลายนี้จะเป็นกินนารี
อ๋อ
มันจะ อายุมันจะอยู่ได้ไม่เท่ากับไทม์อัพเวลาที่เราน่าคือเราต้องรีบขายก่อนมันจะแล้วแต่ว่าหน้าไหนจะปลูกผักสายพันธุ์อะไร
อืม อ๋อ อ๋อหน้าไหนจะปลูกสายพันธุ์อะไรมันเกี่ยวกับฤดูกาลอะไรอย่างนี้เขาเหมือนกันเนาะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่อ่า
โอ้โหสุดยอดพี่คะขออนุญาตนะคะหนูขออนุญาตหยิบไปดูอันนี้คือพันธุ์อะไรนะคะพี่
อันนี้มันจะเป็นกินนารี C29
กินนารี อันนี้กินนารีนะคะแต่อันนี้พี่บอกว่ามันไม่อึดเท่ากับอีกพันหนึ่งคือพันอะไรนะคะ
จ้ะ ใช่เวลาที่แม่ค้าเอาไปขายอ่ะด้วยความที่ว่าการเก็บการอะไรอ่ะมันอายุมันจะสั้นกว่าเพราะเปลือกมันจะบางกว่า
อ๋อแล้วอีกพันธุ์ที่พี่บอกคือ
ทำอัพตัวด
ทำอัพคืออันนู้นใช่ไหมคะต่างกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ใช่
เปลือกมันหนาเหรอคะพี่มันเลยทำให้อยู่ได้นาน
ใช่มัน เหมือนมันถูกพัฒนาสายพันธุ์มาเพื่อให้
ตอบโจทย์แก้ปัญหาตรงนี้
อ่า มันแล้วแต่ว่าเราเก็บในหน้าไหน
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าอย่างสมมติหนูเป็นแม่ค้าที่จะซื้อไปขายเงี้ยมันอยู่ได้ประมาณกี่วันคะพี่
อ่า ตัวนี้เหรอถ้าเราเก็บสดๆอะนะมัน น่าจะอยู่ได้ที่ น่าจะ5 ถึง 6 7 วันเลยประมาณนั้นถ้ามัน
5 ถึง 7 วันโอ้ก็ถือว่ายาวอยู่แล้วค่ะพี่
ใช่ใช่จนกว่าเขาจะนั่นไปเองเพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราเก็บตอนไหน
ขึ้นอยู่คือมันเหมือนคล้ายๆต้นทางกับปลายทางด้วยว่าพี่เก็บนานหรือยัง
แล้ว ใช่ใช่ มันจะมีแตงอะมันจะมีแตงเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเก็บแบบ100%เลยก็จะอายุก็จะสั้นหน่อยแต่ถ้า 70 80แล้วแต่
โอ้โห ลมสุดยอดโอ้บรรยากาศได้ดีจริงๆลมโกรกกันเลยพี่คะแล้วนอกนั้นคือมีสีเหลือง
เขาจะไปโยนแข่งแตงลูกไปแล้วนะ
แล้วนอกจากนั้นมีแคนตาลูปด้วยใช่ไหมพี่
แคนตาลูปค่ะมี
แคนตาลูปคืออันนี้ใช่ไหมคะพี่ข้างหน้า
ใช่ถ้าซื้อราคาพ่อค้าแม่ค้านะจะตกที่50โลโลละ25 บาทแต่ถ้าเป็นราคาปลีกหน้าร้านก็จะตก35
ค่ะ เนี่ยลูกอันนี้แคนตาลูป
3โลร้อยถ้าซื้อในราคาแม่ค้าถูกกว่าในราคาว่ายกเข่งอย่างเงี้ย50 โล100โลอะไรขึ้นไปก็จะถูกกว่า
อ๋อ แล้วอย่างราคาหนึ่งนะคะพี่
ถ้าเป็นแตงโมก็จะไล่ไซส์ตั้งแต่มีตั้งแต่5บาท6บาท7บาท8บาทไล่ไซส์ไป
ไล่ไซส์ไปขึ้นอยู่กับไซส์ถ้าไซส์ใหญ่ราคามันก็จะ
ใช่
up ขึ้นมาหน่อย
ใช่
หัวเดี๋ยวซาเล้งมาใส่
อ๋อ ค่ะ
ขายด้วยใช่ไหม
อย่างพันธุ์สีเหลืองนี่ก็คือแตงโมเหมือนกันใช่ไหมคะพี่พันธุ์อะไรอะคะพี่
ใช่จ้ะ มันจะเป็นโกลเด้นคิงข้างในแดง
ข้างในแดงอ๋อตอนแรกหนูไม่รู้หนูคิดว่ามันคืออะไรเพราะว่าไปดูในสวนมันก็กลืนๆกับแตงโมแล้วก็ใช้พูดแตงโมหรือเปล่าสรุปแตงโมใช่ไหมคะพี่เจ๊คะ
ใช่ <laughs> ใช่
อ่ะ
ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของไร่เปี่ยมสมบูรณ์นะคะปลอดสารพิษมีตัวคิวรับประกันคุณภาพข้าวไรซ์เบอรี่ราคาซีลสุญญากาศ1กิโล60 บาทเบอร์โทร 0996245405 ค่ะ มีทั้งแตงโมทั้งข้าว
ไร่ชื่ออะไรนะคะพี่
ไร่เปี่ยมสมบูรณ์
ไร่เปี่ยมสมบูรณ์น้องเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆนะคะมาชมบรรยากาศนะคะของไร่เปี่ยมสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆนี่หลักๆนะคะผลิตภัณฑ์ของเขานะคะก็คือจะมีอะไรก็คือหลักๆคือแตงโมค่ะเพื่อนๆโหหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเห็นเลยมีทั้งสีเขียวสีเหลืองสีเหลืองน้องเจ้าขาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเพื่อนๆและนอกจากที่บอกว่าเป็นแตงโมนี่คือหวานฉ่ำและนอกจากแตงโมแล้วมีนี่ค่ะเพื่อนๆแคนตาลูปนะเขาก็บอกว่าแหมไม่แพ้กันนะคะรสชาตินะคลิปนี้นะคะก็เหมือนเป็นกึ่งอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่น้องเจ้าขามาแชร์กันนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังแบบหาอาชีพนะคะหาช่องทาง การสร้างรายได้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือสำหรับใครที่อยากขายแตงโมนะคะเพื่อนๆมารับแตงโมที่นี่ได้เลยเพราะว่าราคานี่คือถูกแล้วก็ดีมากแล้วก็หลักๆ ก็คือสดจากต้นเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นแล้วในคลิปนะคะ เราก็พาเพื่อนๆไปดูทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การตัดนะคะ และก็ตรงโซนนี้เขาก็จะเป็นคัดแยกกันนะคะ แล้วก็เขาก็จะเป็นแยกระหว่างลูกเล็กลูกใหญ่ราคาก็จะแตกต่างกันไป ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสนใจเป็นแบบพันธุ์ไหนหรือว่ารสชาติเป็นยังไงก็มาติดต่อตามนี้ได้เลยเจ๊บอกแล้วมีทั้งข้าวแคนตาลูปแล้วก็แตงโมนะจ๊ะโอ้โหเพื่อนๆคลิปนี้คือสุดยอดมากเพื่อนๆคือเรียกง่ายๆว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆชมสวนนะนี่ก็เป็นอีกครั้งแรกเหมือนกันที่แบบได้ชมสวนจริงๆแล้วแบบบรรยากาศนี่คือฟินมากเห็นเขากระทั่งตอนเก็บแล้วก็กระทั่งนั่งรถแต่เพื่อนๆเข้าไปในสวนนะคะ ในไร่นี่คือแบบบรรยากาศดีสุดฟินมากค่ะเพื่อนๆก็ใครนะคะสนใจก็อย่าลืมติดต่อเจ๊ได้เลยนะคะแหมอันนี้คือคลิปนี้ใช่ไหมเชื่อว่าใครหลายๆคนยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วใช่ไหมคะคลิปที่แล้วเนี่ยน้องเจ้าขาพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบ้านสวนค่ะเพื่อนๆที่เขามีครบเลยไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นมะม่วงนะโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นสวนที่ครบในเขาเรียกอะไรเศรษฐกิจพอเพียงที่แบบว่าเรากินแล้วแบบมันเหลือแล้วเราก็นำมาขายครบระบบครบวงจรแล้วครูเขาก็สอนแนะนำทริคไปแล้วว่าเลี้ยงเป็ดควรเลี้ยงยังไงเลี้ยงไก่ควรยังไง หรือว่าปลูกผักปลูกอะไรควรยังไง อย่าลืมไปดูคลิปนั้นแล้วอย่างอันนี้ที่คุณครูต้องหั่นให้มันละเอียดอันนี้เพราะอะไรอะคะคุณครู
มันต้องหั่นดิจะให้กินอย่างนี้มันกินได้เหรอคะ
ถ้าอยู่โซนใกล้ๆครูก็ส่งให้ด้วย อะไรอะครู อ๋อส่งอะไรนะครู
ส่วนใหญ่ขายหน้าสวนเลยค่ะมารับที่สวนเลย
ครูเมื่อกี้ครูที่ส่งเฉพาะคน
ไอ้นี่เขาท้องอยู่ไอ้ต้องจับอย่างนี้
Why
นี่ตรงข้อนี้เห็นไหมเนี่ยข้อต่อเนี่ยหัก
อ๋
ออกง่ายนะ
อ
นี่เกือบศอกดำบือ
Let's go เสียวกล้วยรอนสวยคาต้นเลยอ่ะอย่าลืมไปดูคลิปนั้นและก็ตามมาดูคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะอ่ะโอเคไหนๆเราจบคลิปได้แล้วเนาะโอเคเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจกับน้องเจ้าขาด้วยนะคะอย่าลืมติดตามว่าคลิปต่อไปน้องเจ้าขาจะไปไหนนะไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายนี่จบคลิปด้วยบรรยากาศเพลงแตงโม <laughs> หวานฉ่ำกันเลยทีเดียว